วันนี้ก็จะ เดินทางไปที่อุบลราชธานีนะครับ พอดี โรงแรมที่ผมเฝ้ายามอยู่เขาให้หยุด สามวันนะครับ พอดี ผมไม่ค่อยได้ใช้วันหยุดนะฮะก็เลย เหลือค้างวันหยุดเยอะ เขาก็เลยจัดวันหยุดให้ซะเลย จริงๆไม่อยากหยุดหรอกเพราะว่าไม่อยากอยู่ห้องนะฮะ อยู่ห้องแล้วเสียสุขภาพจิตไม่อยากอยู่อยากไปทำงานทุกวันนะฮะ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็สบายใจก็เอาละ แต่ปัญหาคือ เขาให้หยุดสามวันก็เลยเออไปอุบลดีกว่าไปหาความสบายใจ เพราะว่าจะไปไหว้พ่อด้วยนะพ่อผมอยู่อุบล ก็ ไปกับรถท้องถิ่นนะฮะสี่หนึ่งหก จากสถานีท่าพระขอนแก่นนะครับ รถออกเวลาแปดโมง ถึงโคราชก็ประมาณ สิบโมงห้าสิบห้านะฮะ ก็ไปต่อจากโคราชไปอุบลก็ ช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าถึงอุบลก็ประมาณ สี่ถึงห้าโมงเย็นได้ ค่ารถก็ พอจ่ายได้นะสามสิบหกบาทส่วนค่ารถจาก โคราชไปอุบล ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะพอดีสอบถามราคาจาก สถานีรถไฟไปแล้ว ก็เดินทางวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่ ถนนโล่งเลยเอ้ยไม่ใช่ รางรถไฟโล่งเลยนะ รถยังไม่มา นี่ก็ เจ็ดโมงกว่า ยังไม่สองโมงเลย รีบเดินมาอย่างไวกลัวเดินไม่ทัน <laughs> พอดีไปฝากมอเตอร์ไซค์ไว้นะแล้วก็เดินมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ก่อนออกเดินทาง ยามเช้า ไปกับยามแบงค์นะ ใช้ชีวิตเร่ร่อนไปเรื่อยๆ